สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคน วันนี้ไลฟ์สั้นๆนะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยวบนดอยนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเย็นพระอาทิตย์ตกไปด้วยกัน ทุกคน อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูเคจะให้ ดูวิวก่อนเลยนะคะ นี่ทุกคน วิวเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มาเร็ว ทุกคน สวยมาก อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ ดูสิ สวยไหมทุกคน มารับพลังกัน ทายซิครูเคทอยู่ที่ไหน เดี๋ยวถ่ายวิวทุกคนดูสักห้านาทีนะคะ จะมืดแล้วต้องรีบถ่าย อ่า ก็ตอนนี้ทุกคนดูวิวก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดเลขหนึ่งให้ครูเคทหน่อยค่ะ ดูทางสิทางเดิน อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ลองถ่ายดูสิว่า ครูเคทอยู่ที่ไหนทุกคน ถ้ามือสั่นขออภัยด้วยนะ เดินลงเขา โอ้ย หืม มือสั่นมากตอนนี้ เดี๋ยวเราไป เรากำลังจะไปดินเนอร์นะคะ เรากำลังจะไปดินเนอร์ บรรยากาศ ท่ามกลางบรรยากาศ หุบเขาล้อมรอบนะคะ โอ้โห วิวหลักร้อยล้านนะคะทุกคน เราจะไปดินเนอร์อะไรกัน ทุกคนมาดู ตามครูเคทมานะคะ ตามครูเคทมา ใครเข้ามาแล้วช่วยกดเลขหนึ่งให้ครูเคทหน่อย อ่า กลับมาอยู่กับธรรมชาติกันนะทุกคน อ่า ตรงนั้นมีหนุ่มหล่อนั่งอยู่ มีหนุ่มหล่อนั่งอยู่นะคะ โอ้โห โอ้ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว โอ้ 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 แป๊บนึงนะคะทุกคน มือสั่น มาแล้ว ทุกคน ขออภัย อ่ะ ปรับกล้องนิดนึง อ่ะชมวิวไปก่อนทุกคน ใครเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งให้ครูเคทหน่อย ให้ทุกคนชมวิวก่อนเดี๋ยวครูเคท ขออนุญาตหยิบของแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน รอมีคนเข้ามาก่อน ต้องเปิดเพลงให้เข้ากับบรรยากาศหรือเปล่า ครูเคทต้องรีบไลฟ์ให้ทุกคนดูนะ ทุกคนจะได้เห็นวิวไปด้วยกัน สวยไหม สวยพิมพ์สวยครูเคทหน่อย อ่าทุกคน นี่ถ่ายทุกคนดู ทุกมุม เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันนะ เดี๋ยวให้ทุกคนทานด้วยนะ ใครดูไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวมาทานข้าวกับครูเคทกัน ขออนุญาตหามุมก่อน ขออนุญาตหามุมก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันที่ตรงนี้นะคะ อ่ะ แบตก็จะหมด <laughs> แบตก็จะหมด ลดเสียง มีเครื่องไหนมันมีเสียงต้องลด ลดให้หน่อยค่ะ แสงมันไม่ค่อยได้นะทุกคน ไลฟ์ TikTok ด้วยดีกว่า กล้อง TikTok สวย ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดเลขหนึ่งให้ครูเคทหน่อย ตอนนี้เราเรากำลังรออาหารกันอยู่นะคะ อ่า กดเลขหนึ่งแล้วอย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะคะ ทุกคน ลืมตัวนึกว่าอยู่ที่บ้านเสียงดัง <laughs> ลืมตัว อ้าว อาจารย์ต้น อาจารย์ต้นมาด้วยเหรอคะ
สวัสดีครับ
อ่า ทุกคน เอามุมไหนดี โอ้โห แสงมันไม่พออะ แสงมันเริ่มน้อยละ อ่า นี่นะคะ จะเป็นมุมที่เราจะทานข้าวกัน นี่ทุกคน ต้องหามุมสวยๆทุกคนดู นี่ เราจะทานข้าวกันตรงนี้นะคะ อุ๊ย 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 ลื่น <laughs> นี่เราจะทานหมูกระทะกันนะคะ โอเค อยากทานหมูกระทะ ก็เลยสั่งหมูกระทะมา สวัสดีค่ะ ติ๊กตอก อ่า คุณสุ สุรศักดิ์นะคะ อ่า บอกว่าวิว วิวงามมาก อ่า วิวงามจังนะคะ เออ ทางนี้สวยอ่ะ มันแสงมันเริ่มได้ละ เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า สวยไหม ตรงนี้วิวสวยแต่ว่ามันจะบังทางเดิน คุณสุรศักดิ์ถามว่าที่ไหนครับ อ๋อ อ่ะทุกคนมาทายกันว่าครูเคสอยู่ที่ไหน อากาศดีมากเลย มันหนึ่งว่าเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ เหมือนเราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ลมดี อากาศเย็นสบายนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้ว พิมพ์ทายกันมาเร็ว ครูเคสอยู่ที่ไหน อ่ะคุณสุรศักดิ์บอกว่าทำไมที่บึงกาฬมืดดำ มืดค่ำแล้วนะคะ ที่นี่ก็กำลังจะมืดค่ะ <laughs> เกือบไลฟ์ไม่ทันนะทุกคน มันคงจะไลฟ์ได้แป๊บเดียวนะ แล้วก็น่าจะมืดแล้วล่ะ ครูเคสอะอยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศดื่มด่ำกับบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งทานหมูกระทะกันตรงนี้นะคะ คือวิวที่ดีที่สุดของรีสอร์ทนี้นะคะ เราอยู่กันบนดอยนะคะ อ่า อยู่กันบนดอยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราอยู่กันที่บนดอยจังหวัดเชียงใหม่ อ่ะ เดี๋ยวครูเคสจะไปนั่งแล้ว ตอนนี้ก็กำลังรอหมูกระทะมาส่งนะคะ ใครมาแล้วอย่าลืมแชร์ให้ครูเคสนะ ทุกคน ครูเคสอะไม่ได้นอนที่โดมตรงนี้นะคะ ครูเคสไม่ได้นอนที่โดมตรงนี้นะ ครูเคสนอนด้านบนนะคะ แต่ขอเขาลงมาทานอาหารข้างล่างนะคะ <laughs> เพราะครูเคสไม่ไม่ชอบนอนโดมแบบนี้นะคะ มันรู้สึกว่ามัน เคยไปนอนเล่าทุกคนฟัง เคยไปนอนโดมที่จังหวัดน่าน เขาเรียกว่าอะไรเต็นท์เต็นท์นะคะ เต็นท์อันนั้นเป็นเต็นท์นะคะ นานแล้วล่ะ แล้วมันแบบ เสียงมันมีจักจั่นมาเกาะอ่ะ เขาไม่รู้เขาทำออกแบบเต็นท์แบบไหนนะคะ แล้วจักจั่นมันเข้าไปอยู่ในในซอกเต็นท์อะรู้เสียงมันดังมากมันร้อง แล้วจักจั่นตัวแบบ ใหญ่มากอะนะคะ มันก็แบบไม่รู้มัน กระพือปีกหรืออะไรไม่รู้ว่ามัน มันหนวกหูมากมันนอนไม่ได้เลยนะคะครูเคทก็เลย ขอเขาไปนอนด้านบนนะคะ ไปนอนด้านบน แต่ว่าตอนทานอาหารนะคะ อาหารเย็นก็ขอเขามานั่งทานข้างล่างนะคะ โอ้โห เจ้าของก็บอกว่าเออดีมากๆ น่ารักมากๆเลย ก็พอดีว่าตรงนี้ไม่มีใครพักนะคะ ตรงนี้ไม่มีใครพักเขาก็เลยให้เรามา นั่งทานอาหารได้ แล้วก็ใช้สถานที่ใช้ห้องน้ำใช้ไฟอะไรได้นะคะ อ่ะทุกคน ก่อนที่เราจะทานหมูกระทะกัน อ่ะที่นี่นะคะ ที่นี่มีไฟฟ้านะคะ อ่าเมื่อกี้มีคนถามว่าอยู่ที่ไหนนะคะครูเคทเฉลยเลยแล้วกันนะคะ เราอยู่กันที่ม่อนแจ่มนะคะ ทุกคนอ่า TikTok ด้วยเราอยู่กันที่ม่อนแจ่มนะคะ ก็ที่นี่นะคะที่พักแห่งนี้มี ไฟฟ้านะคะ เปิดไฟได้ ถ้าเดี๋ยวเราทานหมูกระทะอะไรเราก็ถ้ามันมืดเราก็เปิดไฟ อ่ะ ตอนนี้ก็รอหมูกระทะมาส่ง ก็เดี๋ยวให้ความรู้ทุกคนไปด้วยเลยนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วช่วยครูเคท แชร์กันหน่อยนะคะ ช่วยครูเคทแชร์กันหน่อย ใครแชร์ขอให้ ขอให้ร่ำรวย แปดล้านภพ แปดล้านชาตินะคะ ช่วยกันคนละ เอ่อ ช่วยแชร์หน่อยนะคะ ขอคนละสามแชร์อ่ะทุกคน ขอคนละสามแชร์ เดี๋ยวจะให้ความรู้ทุกคนหนึ่งข้อนะคะ ใครอยากเงินเข้าบ้างอ่าใครอยากเงินเข้าช่วยกันแชร์ก่อนนะคะ วันนี้ให้ทุกคนหนึ่งข้อ ให้ทุกคนหนึ่งข้อ อ่า แล้วครูเคทก็ จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อตอนนี้อาหารยังไม่ส่ง เอ่อ ยังไม่มาส่งนะคะ ก็ จะรอ พูดไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนอยู่ด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะ ครูเคท กินหมูกระทะนะคะ หูกล้อง TikTok สวยมากเลยอะ กล้อง TikTok สวยมาก อ่ะทุกคนเดี๋ยวแสงมันจะหมดครูเคทขอให้ความรู้ทุกคนก่อนอ่ะเดี๋ยวขอเช็คภาพเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนหนึ่งข้อนะคะ ใครอยากเงินเข้าบ้าง ก็ ครูเคทอะขึ้นมาขึ้นมาพัก ที่บนดอยนี้นะคะ ก็มีอาการเมารถนะคะ เวียนหัว ก็เลยแบบ จริงๆจะมาไลฟ์ตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วนะคะ แต่ว่าเออไม่ไหวนะคะ ก็นอนพัก พอ มันจะเย็นแล้วตื่นขึ้นมาก็แบบ ลุกมาเลย <laughs> ผมเผ้าก็แบบว่ารุงรังนิดหน่อยนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณชัดพล อ่าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์ครูเคทนะคะ นี่ยุงหรืออะไรเนี่ย <laughs> อ่ะทุกคนก็ ครูเคทขอ พูดก่อนละกันนะคะ ขอให้ความรู้ทุกคนก่อนเลยละกันนะคะ เคล็ดลับ เคล็ดลับจูนพลังให้เงินเข้านะคะ วันนี้หนึ่งข้อนะคะ หนึ่งข้อ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เคล็ดลับจูนพลังให้เงินเข้า สิ่งที่ครูเคททำแล้วได้ผล แล้วก็ชอบมากๆ มันเกิดผลลัพธ์ที่แบบมหัศจรรย์มากๆในชีวิตของครูเคทนะคะ ครูเคทก็เลยเอาหนึ่งข้อที่แบบว่าทรงพลังที่สุดมา มอบให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ ข้อหนึ่ง การใช้พลังธรรมชาติ การใช้พลังธรรมชาติ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บนโลกใบนี้ บนจักรวาลนี้ นั่นก็คือ พลังธรรมชาติ เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นครูเคทนะคะ ใครที่ติดตามครูเคทอยู่ เราจะรู้เคล็ดลับความลับของครูเคทก็คือ ครูเคทนะคะ ชอบมาอยู่กับธรรมชาติ นะคะ ธรรมชาติมีหลายแบบนะ เราสามารถเลือกได้ เราจะอยู่กับธรรมชาติแบบไหน เช่นวันนี้นะคะ ครู ครูเคทมาอยู่กับ ธรรมชาติที่เป็นภูเขานะ ความยิ่งใหญ่ของภูเขา โอ้โห ตอนนี้นะคะ ครูเคทก็โอบล้อมด้วยภูเขาแบบ พลังดีมากๆนะคะ พลังธรรมชาติคือพลังที่ดีที่สุด ไม่มีพลังไหนนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังของธรรมชาติอีกแล้วนะคะ ทุกคนไปเอาพลังจากภายนอก พลังจากคนต่างๆ หรือใครต่างๆ สิ่งที่ดีที่สุดคือพลังธรรมชาตินะคะ ธรรมชาตินะคะ จะช่วยบำบัดเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะจิตใจหรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของการเงินนะคะ อ่า อย่างบางทีครูเคทก็จะไปทะเลนะคะ ใช้พลังของทะเล พลัง อ่า ของน้ำนะคะ พลังของมหาสมุทรนะคะ ในการที่เพิ่มพลังให้ครูเคทนะคะ เวลาที่ครูเคทไปนั่งมองทะเล มองมหาสมุทรเนี่ย ครูเคทก็จะนึกถึงความยิ่งใหญ่ ความเหลือเฟือของมหาสมุทรนะคะ อ่า หรือว่าวันนี้นะคะ ครูเคทมาที่ ภูเขานะคะ มาที่จังหวัดเชียงใหม่ ครูเคทก็ เลือกนะคะ ว่าจะต้องมาบนดอย มารับพลังของธรรมชาตินะคะ เรา เรานั่งกันอยู่อย่างนี้ เราก็ได้ยินเสียง สัตว์ต่างๆนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร จักจั่นหรือนกหรือไก่อะไรอย่างเงี้ย มัน มันทำให้เราได้อยู่กับธรรมชาติ มันสามารถ มันทำให้เราแบบ ได้จูนตัวเองนะคะ ได้อยู่กับตัวเอง แล้วเราจะรู้ว่า เอ๊ะ เราต้องการอะไรในชีวิต เราอยากได้อะไรในชีวิต เราต้องการอะไรกันแน่ เราอยากได้อะไรกันแน่ เนี่ยนะคะ ครูเคทนั่งอยู่ ลมก็โชยมาโดนครูเคทนะคะ อากาศดีมีความสุข พอเรามีความสุขเรารู้สึกดี ทุกอย่างมันก็จะดี ไปหมดนะคะ ชีวิตเรารอบๆด้าน มันก็จะดีไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องรู้ด้วยว่า พอเรารู้สึกดีแล้วเนี่ย เราจะใช้พลังของความรู้สึกดีตรงเนี้ย เราจะจูนแล้วเราจะ เซฟพลังเนี้ยไปไว้ใช้กับอะไร เออ นะคะ เรา เราจูนไปแล้วเนี่ย เราจะต้อง save นะคะ save พลังเนี้ยไปไว้ใช้กับอะไร นะคะ หลายๆคนจะสังเกตว่า เออ เวลาเราไปเที่ยว แล้วเราแบบรู้สึกผ่อนคลาย กลับไปที่บ้านแล้วเรารู้สึกดีขึ้นนะคะ อ่า บางคนมีปัญหาครอบครัว มีปัญหาเรื่องงาน มีปัญหาชีวิตแบบเนี้ย เวลาที่เรากลับบ้านไปอ่ะ สถานการณ์ต่างๆมันจะคลี่คลายลงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเรื่องงาน เรื่องคน เรื่อง ครอบครัว ถ้ามันมีปัญหาแล้วเรายังอยู่ในปัญหานั้นอยู่อ่ะ แน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะยิ่งแย่ลง แย่ลง แย่ลง แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะออกมาจากปัญหานั้น ฉันไม่สนนะคะ ฉันขอไปจูนพลังตัวเองก่อน ฉันขอเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนอารมณ์ก่อนนะคะ พอเราเปลี่ยนอารมณ์ เราเปลี่ยนความรู้สึกอะ เรากลับบ้านไปนะคะ หรือเรากลับไปทำงาน อารมณ์มันจะเปลี่ยน จากที่เราแบบ เออ โมโห อยู่ ไหนพอเราได้ไปเที่ยวได้ไปผ่อนคลายนะคะ เราสถานการณ์มันคลี่คลายลง เรากลับบ้านไป คำตอบในชีวิตของเรามันอาจจะอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เราอย่าไปตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างจาก จาก การที่เราอยู่บนปัญหานั้นอยู่ นะคะ การที่เราตัดสินใจ อยู่บนปัญหานั้นอยู่เนี่ย แน่นอนพอตัดสินใจไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมา มันก็จะได้คำตอบหรือได้ผลลัพธ์ที่แย่นะคะ แต่ถ้าเรา ไปทำอารมณ์ให้ดี ผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติ คำตอบในชีวิตนะคะ พอเรากลับไปในที่บ้าน หรือเราเจอปัญหาอะไรอยู่เนี่ย พอมันคลี่คลายลงเนี่ย พอเรากลับไปอ่ะ เรา เรา มีอารมณ์ที่ดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ต่างๆ มันก็จะดีขึ้นตามอารมณ์ของเราแน่นอน อ่า ตอนนี้นะคะ หมูกระทะมาแล้ว <laughs> หมูกระทะของเรามาแล้วนะคะ คุณสสสตอง สตองสโตน อ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะคะ บอกว่าผมสวย ขอบคุณค่ะ อ่ะทุกคนครูเคสอาจจะพูดเร็วไปสักนิดนึงนะคะ ครูเคสกลัวแสงมันหมดเนาะ ก็ อ่ะหมูกระทะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ ถ่าย หมูกระทะให้ทุกคนได้ดูกัน อ่า อย่าลืมนะคะทุกคนครูเคสขอเสริมอีกนิดนึงแล้วเราจะไปทานหมูกระทะกันนะคะ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือพลังธรรมชาติ ไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาอะไรในชีวิต ให้ทุกคนกลับมาที่ธรรมชาติก่อน นะคะ ให้ธรรมชาติช่วยเหลือ นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือให้จักรวาลจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ นะคะ ก็ อ่ะ ทุกคน แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามา ดูครูเคส จัด หมูกระทะกัน ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้อง อ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ วันนี้ก็ให้ความรู้ทุกคนสั้นๆนะคะ เดี๋ยวครูเคสจะไป สอนทุกคนต่อที่บ้านนะกันนะคะ ตอนนี้ครูเคส หิวข้าวมาก อ่า เห็นไหม ให้ทุกคนดูวิวข้างหน้าก่อน อ่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิวข้างหน้าก่อน อ่ะ TikTok กลับกล้องไม่ได้ขอไป TikTok ก็ดู เอ่อ หมูกระทะก่อนละกันนะคะ มันมืดแล้วอ่ะ ทุกคน มืดแล้ว มันไม่ได้อ่ะ มันมืดเนาะ อ่ะ นี่ TikTok ได้ดู <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ตั้งเตานะคะ มากินด้วยกัน กินด้วยกันนะ เอาเอามุมไหนมุมไหน มุมนี้แหละ มุมนี้ดีแล้ว เห็นโดมด้วย โดมนี้ครูเคสไม่ได้พักนะคะทุกคน ครูเคสพักข้างบนนะคะ แต่ตอนทานอาหารครูเคสอยาก อยากแบบว่าเห็นวิวนะคะ อยากเห็นวิวก็เลยขอเขามาทานข้างล่างนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปครูเคส เคยนอนเต็นท์แล้วมันรู้ สึกว่า โอ้ย <laughs> ก็ไลฟ์ไปยาวๆจนกว่ามันจะมืดนะคะ อะ ทำไงคะ โอ้โห ทุกคนมาทานหมูกระทะกับครูเคส นี่มันสูงขนาดนี้เราต้องยืนกินกันนะเนี่ย <laughs> ครูเคสชอบแบบนี้ทุกคน เสียงไมค์ ขอไมค์มาใกล้ๆหน่อย ครูเคสบอกว่าทุก เอ่อ บอกกับทุกคนว่า ครูเคสชอบ เคสชอบแบบนี้
พอได้อยู่ มันสูง
ไมค์ติดไมค์ก่อน เดี๋ยวก็ให้ทุกคนอยู่กับครูเคสอีกสักสิบนาทีนะคะ ไหนตะเกียบ แล้วก็มาย่างกันเลย มันเป็นยังไงอะกล้องอะมันจะ เอา TikTok ดูตั้งตั้งเยอะ แบบว่าอยากกินหมูกระทะกันด้วยใช่ไหม <laughs> เออ TikTok ดูกันเยอะมากเลย ทุกคนมาเร็ว มา ย่างละ นี่อากาศดีมากเลยนะ ทำไมกล้องติ๊ก TikTok มันมืดอย่างเงี้ย มืดมืดตื้อๆเลยอะ พอเรา ย่างไปแล้ว พอ สักสิบนาทีเราก็พอแล้วเนาะ เพราะว่าเราจะกินแล้วเราหิว โอ้ยทุกคน ดีมากเลย มีกุ้งด้วย มีกุ้ง มีกุ้ง เห็นไหม มีกุ้ง มีหมู อยู่บนดอยได้กินกุ้ง ว้าย ขออภัย คนกุ้งมันกระโดด <laughs> กุ้งกระโดด อยากมาเที่ยวกันไหมทุกคน อันนี้เรา ต้องใส่นี้ไว้ ชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมคะ ชอบกันไหม <laughs> หนาวนะคะ โอเคใส่เสื้อหนาว ลมเย็น ให้เยอะมากเลยอะ
อืม
ทุกคนแบบว่าใครที่อยากมาพักที่นี่นะคะ เดี๋ยวตามครูเคสที่เพจนะคะ เดี๋ยวครูเคสจะบอกชื่อที่พักให้ดีมากๆเลย ต้องให้ติดตามเพจครูเคสนะคะ TikTok ก็ครูเคทMetaverse นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ โอ้ผักผักน่ากินอะ อะ
อ๋อมันเต็มแล้ว
โอเค ลม อ่ะเดี๋ยวใครที่เพิ่งเข้ามานะคะครูเคสให้ดูดูวิวกันนิดนึงนะไม่ต้องกลับกล้องแล้วกลับไม่ได้ นี่ดูวิวดูวิวดูวิว TikTok ด้วย อยากมากันไหม ดูสิฉากข้างหน้าเห็นไหมเรากินหมูกระทะกันที่ข้างหน้าเราเป็นฉากแบบนี้นะ ข้างหน้าเราเป็นฉากแบบนี้ เอ๊ะ อากาศดีมากเลย อ่ะทุกคนครูเคสหิวแล้วครูเคสขอทานหมูกระทะก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากติดตามครูเคสด้วยนะคะ ถ้า TikTok ก็ ติดตามครูเคสได้นะคะที่ Facebook ครูเคทMetaverse นะคะ อ่ะ แค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวกินเผื่อนะคะ